สวัสดีค่ะ พวกเราดอกหญ้าที
ดอกหญ้าที
ม วันนี้เรากำลังเดินทางไปงานกันที่โรบินสัน
ชลบุรี
ชลบุรีค่ะ แล้วตอนนี้ก็พัก ไม่ใช่พักเขาเรียกว่า
ตอนนี้รอแน
รอคนรอแนทอยู่
ทมาสายต้องหักเงิน
ใช่หักเงิน200,000 บาท แต่ค่าตัว2,000 200,000ตอนนี้ก็อยู่กันที่ของที่แกรมมี่นะคะ
เรากำลังเอาตัวรอดจากอากาศภายนอก
ใช่ร้อนมากคุณนะ ตอนนี้ประเทศไทยก็เดี๋ยวหน่อยเช็คอุณหภูมิก่อน 89 องศาเข้าไปแล้วในวันนี้ วันนี้อากาศเย็นเนาะ ค่อนข้างที่จะเย็นๆ 89 องศานะว่ามันครึ้มๆ
อากาศดี
ใช่ครึ้ม
ดีที่ไม่ตาย
ๆ เมื่อวันก่อนอุ้ยออกไปข้างนอกร้อนมากเกือบ300 องศาแบบไม่ได้ 89
มึงอยู่ที่ไหนอ่ะ มึงอาศัยอยู่บนพระอาทิตย์เหรอ
ประเทศไทยอะประเทศไทยแบบก็คือ
วันนี้เราขึ้นประมาณ
3 ทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
ถูกต้อง
ขณะนี้เป็นเวลา
4 โมง
4 โมงเย็นแล้ว
ไปของอีพี่บอลมาวีได้แล้
ได้แล้ว
ว ต้อง insert เข้าว่า insert เข้าเป็นรายการกินเลย
น้ำผึ้งมะนาวโซดา
ถึงว่าจะไม่ถ่ายคลิป
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยว คิตตี้
อุ้ยร้อนมาก
ชีสเค้กในราคา60 บาท
ว้าว
แก ใครจะไปไหว ก็คือจริงๆอ่ะทอดหมูมาแต่ว่าเรายังไม่มีข้าวเหนียวต้องไปแวะซื้อข้าวเหนียวที่จุดพักรถก็เลยต้องหาอะไรกินก่อน
อืม ครัวซองก็ดีมาก
อิ่มมากเลยอ่ะหาข้าวมา
เข้ามาแล้วแต่ว่าอยากกิน
อร่อยมาก
อันนี้ครัวซอง
อร่อยจริง
ไม่ได้กิน
อ๋อ
อีกคำ
อุ้ยน่ากินมากอ่ะ ทุกคนหลังจากนี้ไป Dokya Team จะไม่มีหนูนานะคะ1 เดือน กลับมาก็ไม่มีคลิป Dokya Team เพราะว่าพี่ต่ายไม่อยู่ กลับมาก็ไม่มีคลิป ไม่มีคลิปเลย
หนูนาไปอเมริกาเดือนหนึ่ง
ใช่ไปอเมริกาเดือน
ไปตามล่าหารักแท้ หนูนาบอกพี่ต่ายว่าจะย้ายไปอเมริกาพี่ต่ายบอกว่าอย่าไปเลยอยู่นี่แหละ คำสุดท้ายแก
วันเดือนนี้หนูได้กินกาแฟสตาร์บัคฟรี2
อร่อยเกิน
แก้วเลย ได้
คำย่อถึงเนาะ
เออไม่เอา
แนทมาแล้วปะ
benefit เวอร์ได้กินกาแฟฟรีอีกแล้วอ่ะแล้วก็
ก็จะดีมาแล้ว
น้องแนทมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงมาสายอ่ะ
โอ้ยรถติดมากครับพี่ผมไปรับจ็อบมาครับ
รับงานทานข้าวเหรอ
ใช่แล้ว
หล่อจังเลย
สวัสดีครับ
เขาแต่งตัวแปลกๆนะ
อุ้ยแล้วไม่ได้ใส่เสื้อทีมมา
กินน้ำหรือเปล่า
ไม่กินนะครับ
ไม่กินก็ไปที่รถตู้เลย
สำหรับใครนะครับที่ดูช่อง Dokya Team นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด
อยากถือบ้างอ่ะ
ไลค์กดแชร์นะครับ
ดูซีหน้าตาของมหาเศรษฐีของเราวันนี้ ออร่าเศรษฐีจับพี่คนนี้ยังคะแม่ พูดมาตามตรงได้เลยค่ะ เขาขำพี่นิวไม่ถูกหรอกงวดเนี้ย ถูกกินแน่นอน100%
หน้าตาดีหล่อทุกคนเลยค่ะ
หน้าตาดีหล่อสวยขอบคุณค่ะเหมาไปเลยเหมาไปเลย
ดูร้องไห้แล้ว ยกแพงเลยเหรอ
ยกแผงไปเลยแม่ทั้งหมดคิดเงินมาเลยค่ะ เก็บเงินที่พี่คนนี้
เราต้องติดไมค์ปะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่มอเตอร์เวย์แวะซื้อข้าวเหนียวมากินกับหมูทอดที่เราทอดมานะ แล้วก็แวะซื้อ หวย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าพรุ่งนี้ เราจะเป็นเศรษฐีหรือเปล่า 30 ล้าน ถ้ารวยก็คือไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วนะ ก็คือเลิกถ่ายคลิป
ใช่เรื่องไฮคิปเปอร์
ไปใช้ชีวิต รอแนทเข้าเซเว่นอยู่ พร้อมกินหมูหรือยังจ้าน้องเฟิร์น เอาหลับ
ตามใจ
ไปแล้ว เฟิร์นหลับไปแล้วค่ะ เรามาแกะหมูกันดีกว่า ได้เวลาแกะหมูทอดแล้ว ว้าว มีสองชั้นนะ มีสองชั้น
You going so far, you going so far about that night. I told you everything. I forgot ring, but accidentally I
ไอ้น่ากินมาก
little so อร่อยมาก
ชิมก่อนชิมก่อน
อ๋อ หืม ดูสายตาดิจริงใจมากนะว่าแบบอร่อยอ่ะ อร่อยสุดๆไปเลย <laughs> แบบเอาแบบจริงจังเลยนะ
ดีนะไม่เปิดออกมาแล้วตาเหล่
ให้พี่เฟิร์นรีวิวก่อน อื
ตาเหล่
ม
อร่อยขึ้นตา
นะครับข้าว
กิน
น้องแนทเลย
เหนียวนี่นะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ
อุ้ยโอมากาเสะโอ้ย
โอ้ยอร่อยแบบตายเลยตายได้เลย
ยังไม่ให้เคี้ยวเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้
เป็นไงบ้างหนูนา
เค็มนำเค็มตาม
นะเค็มเค็มเค็มเหรอ
<laughs> กินกับข้าวเหนียวแล้วอร่อยแปลว่า
สามรส เอาข้าวเหนียว
ต้มยำทะเลน้ำใส
ตอนนี้เราก็ถึงที่งานแล้วนะครับโรบินสันชลบุรี
เย้ เฮ้ยกล้องสวยอยู่นะ
ดูห้องแต่งตัวของเรา
เย้ นี่คือเตาอบของเรา
พวกกรรมกร
อันเนี้ย
เราไป
การประกอบราวการยกลังยกของอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นงานของแดนเซอร์ผู้หญิงนะ ผู้ชายก็จะไม่ได้ทำอะไรให้แดนเซอร์ผู้หญิงเป็นคนทำ แกแล้วแกไม่ใส่อันกลางอ่ะ
เดี๋ยวใส่
ไม่ใช่ เป็น feel เป็นสไตล์
ไม่อยากใส่ใช่ปะอยากให้มันแบบหลงเลงโครงเครง
เออมันก็ดูโล่งๆดีนะ
ก็โอเคนะ
แบบนี้ไหม
แค่นี้แหละ
เพราะว่ามันมีแค่4 คน
ได้หรือเปล่า
อันนี้ก็ไปโบกบนเวที
ได้ หันถึง
มันจะโครงเคงไหมล่ะ
มันก็เป็นสไตล์ปะใส่แค่นี้ได้ปะ
ได้
เอาอย่างนี้เหรอ
เอาไว้ตีหน้าคนเดินผ่าน
เร็วๆค่ะต้องไปยกลังอีกผู้หญิงอ่ะไป
น่ากลัว
เดี๋ยวไปช่วยเขายกอันนี้ด้วยนะขยับลำโพงข้างเวที
มาปิดอันนี้ให้ก่อน
<laughs>
มาปิดอันนี้ให้ก่อน
ใครเขาหมุนแน่นวะ เอ้า
ได้ไหมอะ ชายฉกรรจ์มากค่ะ
งานยกงานขนให้ผู้หญิงทำไป เดี๋ยว
มันนะ
ผู้ชายก็จะเป็นงานเบาๆงานแบบ ล้อมรั้วผูกผ้า
จับท่าจับจีบใด
จับจีบ เราแบบทดลองนั่งโซฟาไหมทดลองว่าเอ้ยเปิดลองพื้นจะเป็นอะไรไหมเช็ดออกหรือเปล่า
ทดลองนอนไหมหรือว่าไง หนึ่งแถมหนึ่ง
เราจะไปแต่งหน้ากันที่ไหน
สตาร์บัคปะล่ะ
แนทกินเหรอ
ไม่กิน ไม่สตาร์บัคก็ต้องสั่ง
หนูนานี่ไง food court เหรอ
เออข้างบนฟู้ดอยู่ข้างบน
หนูนาขึ้นไปข้างบนก็ได้
ฝั่งนี้ถึงเลย
ไป ไปตัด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  ติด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 
นี่พี่อุ้ยทักมาวินแล้วครับทุกคนเอากล้องหลังเลยปะอยากเห็นเขา
อุ้ยสี่ทักมาวินแล้วอะ
ผมว่าไม่กินหมูทอด
อุ้ยสี่ทักมาวินแล้วปกติก็คือ อุ้ยมางานก็คือไม่เคยทำกับข้าวให้นางกินเลย
วีน
จนวันนี้
ไม่วีนเพราะว่าเอารูปนางไปโพสต์ไง
มีเวลา <laughs>
ใน แต่ไม่ได้มา ใน artwork วันนี้นางก็เลย
แล้วไม่ได้มา
จ้างทนายวีน
บอกว่า story เก่าเอา
แล้วจนวันนี้คือแบบมีเวลาทำหมูทอดก็เลยทำหมูทอดมาให้แบบทุกคนกินอ่ะแล้วอุ้ยไม่ได้มาคืออุ้ยก็คืออดกินเหมือนเดิม อุ้ยก็คือแนะนำให้ไปแก้ปีชง แก้ชงนะ
ให้ชงเอง อันไหนดีเดินซ้าย
ชุดนี้เหมาะกับแนทมาก
ชุดนี้เหรอ ลูกอ่ะ
<laughs> เหมาะ ใช่เลย ตอนนี้เราอยู่กันที่สตาร์บัค เข้ามาแต่งหน้ากันที่สตาร์บัคนะเดี๋ยวเรา สั่งอะไรกินดี
เดี๋ยวเราจะไปพา Dokya Team ไปสั่ง Starbucks กันนะคะ เธอจะสั่งเมนูอะไรคะวันนี้
อ๋อเอาไม่เก็บ
เปิดโพยเปิดโพยเปิดโพย
อันนี้
ช็อกโกแลต cream chip frappuccino
yes yeah yeah
เจพูดสิพูดสิ
สวัสดีไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวเรามาดูน้องแนทนะคะลีลาการสั่งนะคะ ในส่วนของ Starbucks ของน้องแนทกันว่า จะเป็นอย่างไร แล้วพี่พนักงานเขาจะเข้าใจไหม ในส่วนของตรงนี้ เราจะปิดเมนูนะ เธอสั่งเองนะ
ขออีกรอบหนึ่งขอโทษอีกรอบหนึ่งไปกระซิบ
ช็อกโกแลต cream chip frappuccino
สั่งให้เราเขินนะ
อ่ะเร็ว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 
ไม่เอา
ไปเร็วสั่งเร็วเอาเร็ว
สั่งให้หน่อย
สวัสดีค่ะลูกค้านี่เป็นโปรโมชั่นวันไฟค่ะ
ใช่ นี่แหละ
สองรายการลดราคาเหลือ 125 บาท
พี่หนูขอสะกดคำก่อนนะ
ได้ค่ะลองพูด
แล้วก็ได้ครีมชิฟ
<laughs> นาย accent มันต้องได้
วันนี้ปะไม่ไหนอ่ะ
นี่ไงช็อกโกแลต cream chip frappuccino
ไม่เอาพี่ผมวันนี้ผมชิฟ เอาเลยครับ
ได้
โอเคค่ะ แล้วก็เอา green tea cream ค่ะ frappuccino ค่ะ กระโปรงเปิดเหรอ
เป็นโปรวันไฟใช่ไหมคะ
ใช่เป็นโปรเหมือนกันค่ะ
หวานปกติเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตเขียนชื่อเล่นของคุณลูกค้าค่ะ
โอ้โห
อุ้ยอันนี้อะไรคะ
ใส่เกง
green tea เหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี่บัมค่ะ
เขียนว่าบามดอกหญ้าที
เสือกอีสัตว์
บัม Dokya Team แล้วก็นี้น้องแนทค่ะ หนูนาเอาอะไรอีกดีป้าหนูนากินแก้วที่3แล้วนะ
หรอ
พอแหละหนูนาควรหยุดกิน วันนี้มาจ่ายตังค์ให้เฉยๆเดี๋ยวใช้ Starbucks Card ค่ะ
ได้ค่ะลูกค้าเป็นสตาร์บัคค่ะ
ใช่ แต่ว่ากล้องแบบนี้มันก็ถือง่ายดีเนาะ เราก็จะจ่ายตังค์ผ่าน Starbucks Card นะคะทุกคน
ทุกคนสามารถโหลดแอปพลิเคชัน
250 บาทรับเอแคชาเขียวทานคู่กันไหมคะ
รับไหมคะ
ไม่กิน
ไม่รับค่ะขอบคุณค่ะแซนด์วิชไข่กุ้งอร่อยมากเลยนะแต่ว่ามันก็อร่อยสู้หมูทอดพี่นิวไม่ได้หรอก
ค่ะพี่
เดี๋ยวเราจะไปเอากาแฟกัน ชาดา นี่ ตรงไหนอ่ะ เอ้ย นี่ของใครอ่ะ คุณบัม
ของแนทเป็นเมนูอะไรนะโอ้ยน่ารับทานมาก
อันนี้ผมจะทิ้งวิปครีมนะเพราะผมไม่กินวิปครีม
ไม่กินวิปครีมหรอ
ไม่กิน
อันนี้อะไรคะเมนูอะไรคะพี่
อันนี้ของพี่บัมอะไรเอ่ย
ชาเขียว
ไม่กำลังอ่านของแนทไม่เห็นมีเลยเนี่ยไม่ใช่ อันนี้อะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่ของเธอ
ก็คือชาเขียวปั่นจบ
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ
มันอยู่นี่
อร่อยไหม
อร่อยนะ
ควรกินอะไรอ่ะ
อร่อยมากค่ะทุเรียน
หมดแล้ว
แต่ละคน
หมดแล้ว
แต่ทุเรียนอร่อยนะกินปะ อะไรหมดละ
กินแปลกๆ100 ล้านแก้ว
ได้เวลาแต่งหน้าละ
สุดที่ตาก็คือเลเวลโกแล้ว
golden นะ level gold คือ golden
ที่ขนยาวๆ
เฮ้ยถ้ามันไม่เห็นนี่มันมีอะไรนะ อาจจะแบบไม่มีการของเยอะเลยนะหรอ ไม่มันตั้งขึ้นแค่นิดเดียวเนี่ย สู้ๆสู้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  เฮ้ยนี่เดี๋ยวเราไปเล่นชิงช้าสวรรค์กันไม่แตกยังไงเดี๋ยวเราไปเล่นชิงช้าสวรรค์กัน แต่งไหม
ไหนเฟิร์นดูผมดิ น่ารักตะมุตะมี
แล้วของหนูนะ
แล้วหนูนะทำอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ช่วยน้องหน่อย
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ต้องพับข้างล่างก่อนขึ้นมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ หนูนะพับอันนี้ใช่ไหมแล้วหนังยางมัดติดกับอันนี้ก่อนมันยางนะติดกับอันนี้ก่อน
เสร็จปุ๊บแล้วมันจะไปในที่ทางไหนต่อ
อ่ะมัดก่อน
ก็ขึ้นไปอีก
นี้เหรอนี้เหรอ
มัดก่อนเออ
เออมัดก่อน
มันเล็กไปปะ
เอาเก็บไปก่อน
ไม่เล็ก
เดี๋ยวมันก็จะไป
หรอ
มันจะไปอยู่ข้างหลัง
เออมัดไปก่อนเถอะอย่าเถียงดิ
เป็นปลายแบบ
นี่ค่ะทุกคน เอา
เอา
เอา มัดหนึ่งป้องมัดสองป้องมัดสามป้อง ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยแล้วทำไมเขาทำง่ายจังแล้วทำไมเราทำยากจังวะ
เอาใหม่ปะ
โอ้ย
เฮ้ยนี่ได้แล้วนี่เราก็มา
เอ้ยแต่เออหนูนาได้เลยสวยเลย
แล้วก็มัดเห็นไหมหนูทำแค่สองป้องเองอ่ะมัด
ก็มัด แล้วไอเนี่ยคืออะไรอ่ะเอามาจากไหนอ่ะ
มันปลายผม
เอายัดเข้าไปก่อน
แล้วค่อยยัดเข้าไปเออ
เออ
เฮ้ยทำอย่างงี้ก็สวยดีนะ
เออ
Finish look จบค่ะทรงผมทรงนี้
จบที่ทรงเดิม ทรงเดิมค่ะพี่สาว
จบที่ทรงเดิมไปเลย
เกือบโลกแตกไปเลย
งมกันอยู่ตั้งนานส่รุปทำไม่ได้ก็อ่ะ
ใช กลับมา
อันนี้แหละ
กลับมาที่เดิม
เช่นเคย
ต้องรับสมัครช่างทำผมแล้วล่ะ
เริ่มเลย
ประจำทีม
เข้าได้
เริ่มเลย
ค่าตัว250ต่องาน
250ต่อเดือน
ต่อเดือน
ฝึกงานก่อนไง
ถ้าเกิดผ่านโปรแล้วอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดผ่านโปรแล้วคือ ให้เงินเดือน100,000 บาท
โอ้โห
แต่ว่า
ได้เงินเยอะกว่าพี่ต่าย
เราฝึกงานทั้งหมด5ปีนะคะ ตอนนี้เราแต่งหน้าทำผมกันเสร็จแล้ว แล้วเราก็กำลังจะเดินหาอะไรกินกันอีก ที่งาน ทำอะไรอ่ะ เตเดเตเดเต ซูชิน่ากินมาก หนูนากินอะไร
กินผัก ผักทอด
50 บาท โอ้ยอันนี้น่ากินมาก อันนี้จำได้ของ
ใช่หนูชอบกินมาก
โปรดเฟิร์น น่ากินมาก
เอาบ้ากินอันนี้บ้ากินด้วยกัน อยากกิน
ร้านนี้ปูนาน่าลอง
ร้านนี้ปูนาน่าลอง น่าลองจริง คนร้านนี้น่ากินมาก ดูไข่ดี ที่เด็ดยำ เราสั่งเป็นยำ3ไข่ มีไข่ปลาเรียวเซียว ไข่ปู แล้วก็ไข่แมงดา เท่าไหร่นะครับ
เอาเยอะๆนะ
อันนี้เป็นเมนูนะ
ใส่อะไรบ้างอ่ะ
ไข่เรียวเซียว ไข่ปู แล้วก็ไข่แมงดา อันนี้พี่เขากำลังยำให้อยู่ แวบ ให้ไข่แบบจุกๆเลยอ่ะ น่ากินมากทุกคน น่ากินมาก ใหญ่เวอร์ ใหญ่กว่าตัวหนูนา เดี๋ยวเราค่อยไป insert ตอนกิน ครีมชีสน่ากินมาก
น่าอีทมาก อันเนี้ยเท่าไหร่คะ <laughs> เป็นเท่าไหร่นะคะ8
น่ากินมาก ลิสต้าชาชีส อันนี้เท่าไหร่ครับแก้วเท่าไหร่นะ
เอาน้ำเปล่าเอาน้ำเปล่า
อันนี้แก้วละเท่าไหร่นะครับ
แก้วละ50ค่ะ
50 บาท น่า eat มาก
ดูแบบสีน่ากิน
แต่อันเนี้ยอยากกินอันนี้มากเลยอ่ะ
ร้อนไง
ยัวยัวค่ะ
นี่น่ากิน
น่ากินมาก
เราซื้อถังเนี้ยค่ะ
เขาให้ไข่เยอะอยู่นะ 350 แน่นๆ แน่นๆเลย
สวัสดีค่ะ
แกอร่อยมาก พี่เจี๊ยบอร่อยมาก อร่อยมาก
เอาหัวหอมเยอะๆค่ะ
แทนนี้มึงจะขอไข่เยอะๆ เสือกไปบอกเขาว่าขอหัวหอมเยอะๆ คำน้อยจัง
เป็นคนปากเล็ก
พี่จะมาจากไหนเนี่ย นครนายกหรือว่าที่กรุงเทพ
อร่อย พร้อมไหมคะ คืออะไรเอ่ย
พร้อมครับ
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ
อันนี้มันคือเซ็นทรัลใช่ไหมพี่แจ๊บ โรบินสัน ไม่ใช่โรบินสันเหรอ
พี่ต่ายพร้อมหรือยังคะ
โรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรี พร้อมมาก
พร้อมไหมคะได้ข่าวว่าท้องเสียเหรอ
เหงื่อแตกซิกๆสบายมากค่ะอะไรก็
โอ้ยไม่เห็นสวยเลยคนเนี้ย
พี่ฉา
งานสุดท้ายของหนูนะ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
โอเคโอเค
วันนี้ข้าวไม่มาหรอ จีหอยพร้อมแล้ว
วันนี้มาเต้นให้ใครเต้นให้คนนี้หรือว่าเต้นให้คนนี้
ผมด้วยผมเป๊ะมาก
ผู้หญิงหัวใจอีสาน
ผมเป๊ะมาก
ผมตรงกับปกมาก
จ่ายค่าช่างหน้าช่างผม
เตียงข้างเดียวกันด้วยวะ เตียงข้างเดียวกันด้วย
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะแต่ว่าเหม็นเยี่ยว
เหม็นเยี่ยวนะ ใครมาเยี่ยวข้างเวที ฉันจะดีดห่ำเธอนะ แดนเซอร์ก็คือฝั่งซ้ายเวทีก็คือไม่สามารถที่จะหายใจเข้าลึกๆได้
โอ้ยเยี่ยวหึง
คือหายใจเข้าไปเสร็จแล้วต้องรีบเอาหายใจทิ้งทันที เพราะว่า ไม่ทราบว่าใคร มาชิงช่องอยู่
หายใจออกอย่างเดียวห้ามหายใจเข้าเน้นอย่างเงี้ย
แกลองไปดิ
แล้วฝั่งซ้ายก็คือไม่มีออกซิเจนนะคะ มีแต่ปัสสาวะ
แอมโมเนีย
แหมมันจะหอมฉุย
ได้ด้วยกันสองคนเป็นฟรีสไตล์
เป็นแอมโมเนียที่ดมแล้วก็คือจากที่จะเป็นลมก็คืออยากเป็นลม
ตายไปเลย
สูงไปในตัวคอย เคียงข้างบ่เหี่ยว และฉันต้องไปบ่อีก น้องกับพี่ ดีดอก คอยถนอมความ อยู่ต่อกัน บ่
เอ๊เลิกงานแล้
ความสนุกสนานของพวกเรายังมีกันต่อเนื่องอีกนะครับผม
ว เสร็จงานแล้วเสร็จงานแล้วเย้เย
สนุกสนานกันยาวไปเลยนะครับขอบคุณพี่น้อง
้
เรารอดไปอีกวัน
ชาวชลบุรีทุกท่านด้วยนะครับผมแฟนคลับของพี่ต่ายอรทัยด้วยนะครับ
เก่งมากโอเคไหม โอ้โห
สำหรับในค่ำคืนพรุ่งนี้เป็นหน้าที่ของหนูนาเรือนพัฒน์นะครับผม
เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้านจ้า
ขอทางออกซิเจนด่วน
วันที่ 3เป็นหน้าที่ของน้องแอมชนทิชาจากแกรมมี่โกลด์นะครับ
เอาพัดลม โอ้
วันที่4 เป็นหน้าที่ของเต๋าภูสินจากแกรมมี่โกลด์ครับ
คนนี้เหนื่อยไหมเนี่ยคนเนี้ย เหนื่อยเลยเหนื่อยมากเลยใช่ไหม
ทำอะไร
วันที่5 กับน้องปรางปราง
เธอทำอะไรเธอทำอะไร
ร้องเพลงอะไร
ทิพย์นะครับแล้วก็ส่งท้าย
แล้ว
เป็นกำลังใจให้
กับวันที่6 พฤษภานะกับวงปานทองนะศิลปินเทพทีมนะครับผมแฟนคลับพี่ต่ายนะท่านใดอยากถ่ายรูปก็เรียนเชิญทางด้าน
แดนเซอร์ชายอยู่ข้างเวที ให้ใครอีก
ข้างเวทีได้นะครับผมต่อคิวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึงนะครับ
อ้าว น้องแนทไง น้องแนทสุดที่รัก
เป็นกำลังใจให้คนถือกล้องด้วย
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมพี่น้องชาวชลบุรีนะมาให้กำลังใจพวกเราในค่ำคืนนี้นะครับผม
ใช่ฉันก็จะเป็นลมเหมือนกันอากาศร้อนมาก บ๊ายบาย
แล้วก็ทุกๆท่าน
ไหนบอกไม่มาไงคะ
อะไรหรอคะ
ไหนบอกไม่มาไง
พอดีพี่เขาแวะรับก็เลยกลัวเสียมารยาท
เจ
ก็
มันจะไม่ไปงานได้ยังไง มันต้องไป มันเป็นโลโก้ไปแล้ว คนมารอถ่ายรูปเยอะเลย แถวยาวเลย แถวยาวไปนู่นเลยทุกคน FC มารอถ่ายรูปเยอะมาก ตอนนี้เราก็กลับบ้านกันแล้วนะ เหนื่อยไหมทุกคน
เหนื่อยไหมเหนื่อย
<laughs> แต่ละคนก็คือไม่มีเสียงกันแล้ว
หมดแรงอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ต้องจบกันไปเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Dokya Team กันไว้ด้วยนะ bye bye
อะไรเพิ่มเติมเมนไว้ข้างล่างได้เลยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
bye bye.